แม่ครัวที่ไหนสวยปานนี้ ญาญ่า อุรัสยา โชว์สกิลทำขนม น่าทานสุดๆเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงที่อยู่บ้านที่แฟนๆเห็นแล้วฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาของเรา ที่ขอใช้เวลาว่างแสดงฝีมือเข้าครัว เป็นแม่ศรีเรือนทำขนมของทานเล่นแบบชิลๆซะหน่อย ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวแต่งตัวสวยๆลุยเอง ใส่ใจพิถีพิถันรายละเอียดทุกขั้นตอน อื้อหือ ขนมออกมานั้นช่างดูน่าทานสุดๆเลยแหละค่ะ ทำเอาหวานใจอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ถึงกับรีบส่งอีโมจิชมเป็นคนแรก ขณะที่ชาวเน็ตบอกเลย โอ้ย ทั้งสวย ทั้งน่ารัก ทั้งเก่ง ทำน่าทานมากพี่ญ่า ส่วนพี่ญ่าคือน่ารักมาก พี่ญ่าแม่ครัวคนสวย ขอชิมหน่อย เก่งจังเลย แฟนคลับก็ชมกันรัวๆเช่นกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ